สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิว Yanmar ขนาด 1 ตันนะครับรถไซส์เล็กจากญี่ปุ่น นะครับ ชื่อรุ่นวัน Yanmar yb101uz นะครับ ขึ้นกระบะได้คันนี้ขนาด 1 ตัน แท็กกว้างประมาณ 98 เซนนะครับ สีเดิมจากญี่ปุ่นเลย สภาพดีๆนะครับ ใช้งานน้อยครับ ชั่วโมงใช้งาน เนี่ยครับ 1,565 ชั่วโมงเลย เดิมๆนะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึม จุดๆไม่รั่วไม่ซึมนะครับ เอาไปรับงานขุดท่อวางท่อใช้ในสวนสบายนะครับ น้องสภาพดีครับ เดิมๆมาจากญี่ปุ่นเลย อะไหล่หาง่ายครับตัวนี้ Yanmar มีในไทย อะไหล่หาง่ายทุกชิ้นนะครับ นี่ครับ แห้งๆนะครับ เพิ่งมาถึงเมื่อวานนะครับ ลงเครื่องจากญี่ปุ่น มีเอกสารอินวอยให้มีเอกสารลงเรือให้นะครับ สามารถ จดทะเบียนได้มีเอกสารแจ้งจดจำหน่าย ออกให้ได้นะครับ ถ้าลูกค้าอยากไปจดจำหน่าย แจ้งจดจำหน่ายได้ ครับ รีวิวก็จะเร็วๆเลยครับ สวยจริงครับคันนี้สวยจริง Yanmar นะครับ yb101uz ครับ มาคันเดียวนะครับ